ทีฮับภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอ Exhuma ขุดมันขึ้นมาจากหลุม ให้เสียงสปอยโดยเชียว เริ่มกันที่อีฮวาลิม วันนี้เธอกับลูกศิษย์ที่ชื่อบงกิวเดินทางมาที่อเมริกาเพื่อทำงาน ซึ่งงานที่ว่าคือ เธอต้องมาช่วยปัดเป่าคำสาปร้ายที่เกิดขึ้นกับทารกคนนี้ ทารกคนนี้เป็นลูกคนรวยนะครับ พอเกิดมาก็ร้องไห้ไม่หยุดไม่เหมือนทารกคนอื่น และที่เห็นนอนหลับได้แบบนี้เพราะฤทธิ์ยา ให้หมอผู้เชี่ยวชาญดูแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร ในเมื่อวิทยาศาสตร์ช่วยบ่ได้ก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์นี่แหละครับ วาริมที่เป็นร่างทรงจึงทำการตรวจสอบจนรู้ว่า ในครอบครัวพวกคุณยังมีคนที่เป็นแบบนี้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ นั่นคือพ่อของเด็กคนนี้แล้วก็คุณปู่พอแม่ของเด็กได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนะครับเพราะเธอไม่คิดว่าร่างทรงจะรู้ถึงขนาดนี้ จากนั้นวาริมได้เดินทางมาเจอพ่อของเด็กเขาชื่อพักจียงครับ เขาเป็นประธานบริษัทอสังหาขนาดใหญ่ หลังจากประธานพักได้รู้เรื่องก่อนหน้านี้จากภรรยา เขาก็เลยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวให้ฟังว่า ครอบครัวเราเหมือนโดนคำสาปครับ ทุกครั้งที่ข่มตานอน ผมมักจะได้ยินเสียงใครสักคนกรีดร้อง ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับพ่อและพี่ชายผม และมันทำให้พี่ต้องฆ่าตัวตาย สุดท้ายก็ดันมาเกิดขึ้นกับลูกชายผม ก็คือลูกของเขาได้ยินเสียงกรีดร้องเหมือนกันนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ร้องไห้ไม่หยุด วาริมเลยบอกว่าตอนที่ฉันมาบ้านหลังนี้ ฉันสัมผัสได้เลยว่ามีเงาไม่ดีกดทับวงตระกูลนี้อยู่ อาจเป็นเงาของปู่คุณก็ได้นะคะ ถ้าให้สรุปคือเสียงที่พวกคุณได้ยินมันเกิดจาก มีบรรพบุรุษส่งเสียงเพรียกจากหลุมมาว่าเขาอยู่ไม่เป็นสุข ประธานพรรคที่รู้แบบนั้นจึงถามว่าแล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับ วาริมก็บอกว่าใช้เงินแก้ปัญหาสิคะ เพราะว่าพวกเราสองคนคงไม่ไหว และฉันพอจะรู้จักอยู่คนหนึ่งที่เขาชำนาญในเรื่องนี้ ตัดมาที่อาจารย์คิม ตอนนี้เขากับสัปเหร่อโจมาไขปริศนาลับว่าทำไม คุณย่าที่ตายไปแล้วถึงชอบมาเข้าฝันของลูกหลาน ซึ่งเขาได้คำตอบว่ามันเป็นเพราะลูกชายบ้านนี้ดันเก็บฟันปลอมคุณย่าเอาไว้ครับ สาเหตุที่เด็กคนนี้ทำแบบนั้นคือ เขาแค่อยากเก็บอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับย่า อารมณ์เหมือนเป็นของดูต่างหน้า พอรู้แบบนั้นอาจารย์คิมเลยบอกวิธีทำให้ถูกต้อง ซึ่งแกก็แก้ปัญหาได้เหมือนที่ผ่านมาสำหรับอาจารย์คิมคนนี้แกเป็นซินแสนะครับ แกเก่งเรื่องดูฮวงจุ้ยให้คนเป็นและคนตาย เข้าใจหลักการธาตุทั้งห้าและเชื่อว่าผืนแผ่นดินเชื่อมโยงหมุนเวียนไปกับทุกสรรพสิ่ง ต่อมาอาจารย์คิมกับสัปเหร่อได้มานั่งย่างเห็ดกินเหมือนที่เคย ระหว่างนั้นพวกวาริมก็มาถึงที่นี่หลังนัดเจอกัน เหตุผลที่นัดเจอเพราะเธออยากให้สองคนนี้ช่วยแก้เรื่องคำสาปนั่นแหละครับ อาจารย์คิมเลยถามเพิ่มว่าแน่ใจนะว่าไม่ใช่การสิงสู่ วาริมก็บอกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วมันเป็นเสียงเพรียกจากหลุมศพ หลังจากได้ฟังรายละเอียดพวกอาจารย์คิมก็จะช่วยนะครับ เหตุผลที่ยอมช่วยหลักๆ คืองานนี้ได้เงินโคตรเยอะ ซึ่งก่อนจะเริ่มงานนั้น อาจารย์คิมได้นัดเจอประธานพรรคเพื่อสอบถามเรื่องวงตระกูลเพิ่ม แต่ว่าประธานพรรคไม่อยากเปิดเผยอะไรไปมากกว่านี้เขาบอกว่า ทำตามที่ขอได้ไหมครับคุณต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแล้วก็ช่วยเผาโลงศพทันทีหลังจบงานที่จริงสองข้อที่ขอมาอาจารย์คิมก็ไม่ขัดอะไรนะครับแกก็เลยชวนประธานพรรคไปดูหลุมศพก่อนอันดับแรกและสำหรับหลุมศพปู่ของประธานพรรคนั้นถูกฝังไว้บริเวณยอดเขาตอนเหนือของประเทศพออาจารย์คิมได้เห็นสถานที่แล้วชิมดินดูบอกได้คำเดียวว่ารสชาติเหมือนดินนะเนี่ยที่จริงแกรู้สึกไม่ดีนะครับมีหนำซ้ำหลุมศพนี่ไม่มีชื่อซะด้วยอาจารย์คิมจึงถามประธานพรรคว่าคุณพอจะรู้ไหมว่าใครแนะนำให้มาฝังที่นี่ประธานก็บอกว่าคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังครับว่ามีพระชื่อดังในตอนนั้นแนะนำมาพระคนนั้นมีฉายาว่ากีซุเนครับเขาบอกว่าคุณปู่ทำประโยชน์ให้ประเทศมากมายเลยหาตำแหน่งฮวงจุ้ยดีๆให้อาจารย์คิมสงสัยเลยถามว่าถ้าปู่คุณดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วทำไมหลุมศพดูเรียบง่ายจังล่ะครับประธานก็บอกว่าในสมัยก่อนโจรขุดหาสมบัติอาละวาดครับตามที่ฟังมาพวกเขาเลยทำแบบเรียบง่ายจะได้ไม่เตะตานะครับเมื่ออาจารย์คิมรู้แบบนั้นเขาคิดหนักมากนะครับสุดท้ายแกก็ปฏิเสธไม่ทำงานนี้เพราะมันเสี่ยงเกินไปแน่นอนทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่อยากทำอาจารย์เลยบอกว่าพวกนายก็รู้นี่ถ้าเราไปยุ่งกับหลุมที่ไม่ควรยุ่งจะเป็นยังไงสถานที่ฮวงจุ้ยไม่ดีแบบนั้นน่ะไม่ควรไปตั้งหลุมศพตั้งแต่แรกอยู่แล้วก่อนหน้านี้วาริมเธอเองก็เห็นจิ้งจอกไม่ใช่เหรอจิ้งจอกกับหลุมศพไม่ควรอยู่ใกล้กันแบบนั้นไม่ได้ถึงจะพูดมาสักขนาดนี้ประธานพรรคก็ยังอยากให้ช่วยเหมือนเดิมนะครับขอร้องช่วยลูกชายผมด้วยนะครับในฐานะคนเป็นพ่อเหมือนกันน่าจะเข้าใจอาจารย์เลยบอกว่าผมเองก็มีลูกสาวอีกไม่นานเธอก็จะแต่งงานแล้วแต่ที่ผมทำไม่ได้เพราะมีเรื่องคาใจมากไปทั้งเรื่องพิกัดที่สลักอยู่บนหินนั่นแล้วเรื่องพระกีซุเนถ้าคุณปิดบังอะไรไว้พูดมาเถอะครับทางฝั่งประธานก็ตอบเหมือนเดิมนะว่าไม่มีอะไรปิดบังที่จริงเขามีนะแต่เขาไม่กล้าพูดวาริมเห็นว่าประธานพรรคตัวสั่นมากเธอเลยพูดว่าเรามาทำพิธีบูชายัญแล้วย้ายโลงศพกันเถอะค่ะ เดี๋ยวนะคุณเองก็รู้นี่ว่าวิธีนี้ทำได้แล้วทำไมถึงไม่อยากทำอาจารย์ก็บอกว่าฉันรู้แต่ว่าวิธีนั้นมันก็เสี่ยงเกินไปไม่ใช่เหรอถึงจะพูดแบบนั้นวาริมไม่สนใจนะครับไม่ลองก็ไม่รู้นี่คุณเองก็เห็นนี่ว่าเด็กคนนี้ป่วยอยู่ถ้าคุณไม่ยอมช่วยฉันตามท่านพี่ท่านหญิงมาช่วยก็ได้พูดมาสักขนาดนี้อาจารย์คิมเลยยอมช่วยครับได้เสียหน้า ต่อมาพวกเขาเริ่มทำพิธีบูชายัญเพื่อย้ายโลงศพซึ่งตอนนั้นป้าของประธานพรรคที่รู้เรื่องก็มาที่นี่เหมือนกันและขั้นตอนการทำพิธีนั้นพวกเขาได้มีการใช้เครื่องเซ่นเครื่องถวายตัวทงตัวแทนเยอะครับจนกระทั่งพิธีการย้ายโลงศพเสร็จสิ้น จากนั้นอาจารย์คิมได้โยนเหรียญขอบคุณเจ้าที่นะครับที่ใช้พื้นที่ถึงช่วงนี้ทุกคนคงคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วสินะแต่ว่าในตอนที่ทีมงานกำลังเช็คดูว่าในหลุมมีอะไรหรือไม่นั้นจู่ๆงูเจ้าที่ดันโผล่มาแล้วมันทำให้ทีมงานตกกระจายด้วยความไม่รู้ทีมงานคนนี้ก็เลยสับงูนั่นซะ เรียบร้อยครับเจ้าที่ไม่อยู่ผีล่าเริงสิคะจากที่ทุกอย่างจะดีอยู่แล้วอยู่ๆฝนดันตกซะงั้นอาจารย์คิมเห็นแบบนั้นเลยบอกประธานว่าฝนตกแบบนี้เผาโลงไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นจะทำให้วิญญาณไม่ไปสู่สุคติผมว่าจะนำโลงศพนี่ไปไว้ที่โรงพยาบาลแถวนี้ก่อนนะครับประธานพักไม่มีทางเลือกก็เลยทำตามซึ่งเขาย้ำว่าทุกอย่างต้องเป็นความลับโชคดีที่ว่าสัปเหร่อโจมีคนรู้จักอยู่ที่นั่นพวกเขาจึงสามารถยัดเงินเพื่อฝากโลงไว้ได้ ทางฝั่งอาจารย์คิมตอนนี้เขามาที่วัดโพนะครับสาเหตุที่มาที่นี่พ่อแกสงสัยว่าสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยที่ติดอยู่บนป้ายที่เห็นก่อนหน้านี้มันเกี่ยวข้องอะไรกันหลวงพ่อที่อยู่ที่นั่นเลยบอกว่าเจ้าอาวาสที่ก่อตั้งวัดนี้แกเก่งเรื่องดูฮวงจุ้ยมากๆก็แค่นั้นแหละอาจารย์คิมเลยถามว่าแล้วเจ้าอาวาสคนนั้นมีนามฉายาว่ากีซูเนหรือเปล่าครับหลวงพ่อก็บอกว่าไม่นะพระวันวงตั้งหากว่าแต่เจ้าถามทำไมหรือถึงจุดนี้อาจารย์คิมเลยเล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วถามว่าท่านพอจะรู้เรื่องศพไร้นามบนยอดเขานั่นไหมล่ะครับหลวงพ่อก็บอกว่ารู้สิไม่รู้สิแปลกมีข่าวลือกันว่าในสมัยก่อนหลุมศพนั่นมีสมบัติซ่อนอยู่เห็นว่าเป็นหลุมของคนใหญ่คนโตอะไรแบบนั้นนั่นแหละพวกโจรขุดหาสมบัติถึงได้มาที่นี่กันเยอะสุดท้ายโจรพวกนั้นก็ไม่สามารถขุดหลุมนั่นได้นะว่ากันว่าการรักษาความปลอดภัยที่นั่นดีมาก ส่วนนี่คืออุปกรณ์ที่โจรพวกนั้นทิ้งเอาไว้ในสมัยนั้นแล้วเป็นไงในโลงนั่นมีสมบัติไหมล่ะถึงจะถามแบบนี้อาจารย์ก็ตอบไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าประธานพรรคไม่อนุญาตให้เปิดแต่ในช่วงเวลาเดียวกันคนรู้จักสัปเหร่อโจดันมีแผนชั่วจะเปิดโลงสาเหตุที่ทำเพราะเขาคิดว่าโลงที่ดูแพงแบบนี้ต้องมีสมบัติแน่ๆเซ็ตโจรละสูระหว่างนั้นพวกวาริมดันเข้ามาเห็นพอดีไอ้โจรนี่จึงรีบหนีไปซึ่งตอนนั้นวาริมสัมผัสได้เลยว่าวิญญาณได้หลุดออกมาทางฝั่งอาจารย์คิมที่รู้เรื่องเขาจึงรีบมาดูวาริมเพราะได้ข่าวว่าหมดสติโอเคนะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นวาริมจึงอธิบายให้ฟังแล้วบอกว่าวิญญาณนี้มันร้ายกาจมากแน่นอนว่าวิญญาณที่เธอพูดถึงคือวิญญาณคุณปู่ของประธานพรรคแถมพอหลุดมาได้แกก็ลอยไปหาลูกชายที่อเมริกาจากนั้นกระซิบหลอกล่อให้ลูกชายเปิดหน้าต่างเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้าไปแล้วบีบหัวใจลูกให้วายตายไปซะลูกตายไม่พอครับไอ้ปู่เวเนี่ยมันก็ไปฆ่าเมียของลูกซึ่งทางวาริมรู้ดีเลยว่าไอ้วิญญาณนี่มีความโกรธแค้นต่อสายเลือดมันมากเธอจึงบอกให้จารย์คิมรีบโทรบอกประธานพรรคเพื่อเตือนเรื่องนี้ส่วนฉันจะทำการเรียกวิญญาณกลับมาค่ะจากนั้นพวกวาริมเริ่มทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมาซึ่งขั้นตอนการทำไม่มีอะไรมากครับก็แค่ให้บงกิวเป็นร่างทรงแล้วตีไอ้นี่เป็นจังหวะเซอร์สิงโตพร้อมท่องคาถาจนกระทั่งวิญญาณไอ้คุณปู่กลับมาทันที นี่ตาแกทำไมถึงโกรธแค้นลูกหลานขนาดนั้นฮะไม่พอใจอะไรก็ลองพูดมาสิวิญญาณก็บอกว่าเจ้าพวกนั้นอยู่กินอย่างสุขสบายโดยปล่อยให้ข้าทรมานและหิวโหย ข้าอุตส่าห์เรียกหามาตั้ง100 ปีก็ไม่มีใครสนข้าจะพาพวกมันไปอยู่ด้วย <laughs> พูดจบบงเกียวก็อ้วกแตกครับนั่นแสดงว่าวิญญาณหลุดไปได้ตัดมาที่ประธานพรรคตอนนี้อาจารย์คิมได้โทรมาบอกว่าเกิดปัญหาและกำลังมาที่นี่แต่ว่าตอนนั้นดันมีคนเคาะประตูซึ่งเขาบอกว่าตัวเองคืออาจารย์คิมอาจารย์คิมในสายก็บอกว่าอย่าเปิดนะนั่นไม่ใช่ผม ฟังให้ดีนะตอนนี้โลงศพปู่คุณได้เปิดออกแล้วไม่แน่สิ่งนั้นอาจจะเป็นวิญญาณร้ายก็ได้คุณต้องเปิดหน้าต่างให้ปู่เข้าไปปู่จะได้ช่วยคุณประธานพรรคก็เริ่มลังเลครับไม่รู้จะเชื่อใครดีอาจารย์คิมในสายจึงตะโกนด่าว่าเปิดสิวะไอ้หัวควัด ครับจะบอกว่าอาจารย์คิมในสายก็คือผีคุณปู่นะครับที่โทรมาผีไฮเทคในเมื่อผีเข้าห้องมาได้มันก็เลยสิงร่างประธานพรรคอาจารย์คิมเห็นแบบนั้นจึงบอกให้พวกวาริมเอาโลงไปเผาซะถ้าไม่เผาโลงตอนนี้ได้ตายทั้งตระกูลแน่ระหว่างนั้นผีได้พูดมาว่าจิ้งจอกหักหลังเสือพูดจบมันก็หักคอประธานพรรค ในเมื่อทำอะไรไม่ได้อาจารย์เลยบอกให้ผู้ช่วยประธานพรรคให้ติดต่อไปหาเมียประธานเพราะว่าเป้าหมายต่อไปอาจจะเป็นเด็กแต่ว่าติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้เขาจึงติดต่อมาหาคุณป้าแล้วเล่าทุกอย่างให้ฟังพอคุณป้ารู้เรื่องแกเกิดลังเลนะครับเพราะว่าแต่เดิมทีแกก็ไม่อยากให้เผาพ่อตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าคนตายก็อยู่ส่วนคนตายแกจึงอนุญาตให้เผาได้พวกวาริมที่รออยู่แล้วจึงกล่าวสั้นๆว่า ลาทอม ท้ายที่สุดวิญญาณคุณปู่ก็ได้สลายหายไปที่ชอบที่ชอบจึงทำให้หนูน้อยคนนี้ปลอดภัย หลายวันผ่านไปอาจารย์คิมได้ข่าวว่าทีมงานคนหนึ่งป่วยหนักเหมือนโดนของซึ่งทีมงานคนนั้นคือคนที่สับงูนั่นแหละครับเขาบอกว่าเขาฝันร้ายเห็นภาพหลอนตลอดแล้วเล่าเรื่องงูประหลาดให้ฟังอาจารย์ครับ ช่วยหางูตัวที่หัวขาดแล้วทำพิธีให้มันได้ไหมครับพออาจารย์คิมรู้แบบนั้นเขาจึงกลับมาที่หลุมเพื่อหางูขณะอาจารย์เห็นหน้างูตัวนี้แกก็สะเดิดนะครับเพราะมันเหมือนคนมากและไอ้ความตกใจนี่แหละครับมันทำให้แกรู้ว่าที่ใต้ดินยังมีอะไรบางอย่างซึ่งบางอย่างที่ว่ามันคือโลงศพที่ฝังแนวตั้งอาจารย์จึงโทรเรียกทุกคนมาที่นี่เพื่อมาดูสิ่งนี้และด้วยขนาดที่ใหญ่ผิดปกติแถมไม่รู้ที่มาวาริมเลยบอกว่าเราอย่ายุ่งกับมันเลยนะคะแต่ว่าคราวนี้อาจารย์คิมกลับเห็นต่างครับเขาคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีไม่แน่อาจเป็นคนในตระกูลก็ได้ เราขุดมันขึ้นมากันเถอะ หลังขุดมาได้สำเร็จอาจารย์คิมจึงเอาโลงนี้มาฝากไว้ที่วัดโพเพราะแกไม่รู้ว่าจะไว้ที่ไหนทางด้านวาริมจึงนำข้าวสารเสกกับเลือดหมามาโรยล้อมรอบเพื่อกันไม่ให้สิ่งที่อยู่ข้างในหลุดออกมาจากนั้นอาจารย์คิมจึงแจ้งเรื่องนี้ให้คุณป้าทราบพอป้ารู้แกก็ตกใจนะว่าทำไมถึงมีโลงนี่อยู่ที่นั่นอาจารย์คิมเลยถามเข้าประเด็นว่าตอนที่ขุดโลงพ่อคุณขึ้นมามันมีชื่อพ่อคุณเขียนอยู่ที่ผ้าคลุมโลงด้วยนะครับรองผู้บัญชาการพักกึนฮยอน เขามีชื่อเสียงมากนะครับว่าเป็นคนขายชาติคุณพอจะรู้อะไรมากกว่านี้ไหมครับถึงจุดนี้คุณป้าเลยบอกว่าที่จริงแล้วพระนามฉายาว่ากีซุเนนั่นเป็นคนญี่ปุ่นค่ะเขามีชื่อจริงว่ามุรายามะจุนจิเขาเป็นคนที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของโซชอนเป็นอย่างดีแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแนะนำให้ฝังพ่อฉันในที่ไม่ดีแบบนั้น ได้ข่าวว่าหลานที่อเมริกาปลอดภัยแล้วฉันจะจ่ายเงินตามที่พักจียงตกลงนะคะส่วนโลงนั่นพวกคุณอยากทำอะไรก็เชิญเลยค่ะต่อมาทุกคนได้เผาสวดส่งให้งูเจ้าที่นะครับส่วนเรื่องโลงทุกคนตกลงกันว่าจะทำการเผาทิ้งในวันพรุ่งนี้จากนั้นวาริมโทรถามพี่ที่รู้จักเพื่อถามเรื่องมุรายามะว่าเขาเป็นใครพี่ก็บอกว่าเธอจำไม่ได้เหรออาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าที่ญี่ปุ่นมีนักพรตจิ้งจอกก็ชื่อนี้แหละได้ยินว่าหมอนั่นค่อนข้างมีพลังนะพอรู้แบบนั้นวาริมเริ่มรู้สึกไม่ดีนะครับเธอได้แต่หวังว่าคุณย่าที่อยู่กับเธอจะคอยช่วยเธอในช่วงกลางดึกบงกิวรู้สึกว่าตัวเองโดนผีอำซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆตอนนี้ผีหลวงพ่ออำบงกิวและบ่นว่ามันเอาตับข้าไปแล้วบงกิวเริ่มรำคาญก็เลยเขียนอักขระเวทเพื่อคลายผนึกด้วยความสงสัยเขาจึงเดินมาดูหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่อยู่ระหว่างนั้นเขาได้ยินเสียงหมูร้องโวยวายจึงเดินไปดูแล้วเห็นว่ามีตัวประหลาดกำลังฆ่าปลาดแต้หลวงพ่อกับคนงานอีกคนเจอแบบนี้บงกิวจึงรีบมาปลุกวาริมเพื่อมาดูโลงศพแล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดตอนนี้สิ่งที่อยู่ในโลงได้ตื่นขึ้นมาอย่างที่เห็นว่าปีศาจเนี่ยมันกระโดดทะลุหลังคาออกไปนะครับเพราะมันไม่ชอบเลือดมาทางด้านวาริมก็เลยบอกให้บงกิวรีบไปเตือนคนอื่นแล้วเธอดันเห็นว่าในโลงนี่ยังมีหมวกของซามูไรที่แย่กว่านั้นคือเจ้าของหมวกดันกลับมาพอดีพอมันเห็นว่าประตูถูกเปิดมันเลยพูดว่ามีมนุษย์อยู่ข้างในหรือไม่ ข้ามาตามหาหมวกของข้าพอดีลืมนะรีบไปหน่อยมีมนุษย์หรือไม่วาริมที่กลัวตัวสั่นเลยตอบไปว่าไม่ค่ะข้าไม่ใช่มนุษย์ ข้าเป็นบริวารของท่านค่ะปีศาจไดเมียวมันก็เลยถามว่าถ้างั้นเจ้าได้เตรียมปลาอายุกับแตงไทยไว้หรือไม่ชิบหายล่ะครับใครมันจะไปรู้และนั่นมันทำให้ปีศาจรู้ว่าวาริมโกหกและจับได้ว่าเธอเป็นมนุษย์มันเลยกะว่าจะไล่ตบวาริมบงกิวเลยเข้ามาช่วยขนาดบงกิวใช้เหล็กแทงก็ยังแทงไม่เข้าปีศาจมันเลยสวนคืนด้วยการจ้วงแทงตับบงกิวแน่นอนเป้าหมายต่อไปคือวาริมแต่ว่าพอปีศาจไดเมียวเห็นเจดีย์มันก็เลยคึกท่องคาถาแล้วกลายเป็นลูกไฟ กลายเป็นลูกไฟแล้วมันก็วนวนเอาเลิกเอาไซอยู่3รอบแล้วก็ลอยหายไปซะงั้น หลังจากทางตำรวจรู้เรื่องคนที่เสียชีวิตพวกเขาก็คิดว่าเป็นฝีมือของหมีป่านะครับส่วนบงกิวตอนนี้เขายังไม่ตายกำลังรักษาตัวอยู่ทางฝั่งอาจารย์คิมจึงขอโทษวาริมกับเรื่องที่เกิดขึ้นฉันไม่น่าชวนขุดมันขึ้นมาเลย วาริมก็ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะเธอเองก็ทำอะไรไม่ได้แต่ที่รู้อย่างหนึ่งคือไอ้ปีศาจนั่นมันคือผู้สถิตค่ะคือดวงวิญญาณที่ผูกจิตกับสิ่งของและวิวัฒนาการไปพร้อมกันเป็นสิ่งที่ประเทศเราไม่ควรมีคำถามคือไอ้เจ้าตัวนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงในเมื่อมีปริศนาก็ต้องหาคำตอบครับอาจารย์คิมก็เลยออกค้นหาคำตอบของปริศนาต่างๆจนรู้ว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับปริศนาแรกคือพิกัดบนป้ายหลุมศพพิกัดบนป้ายก็คือจุดฝังโลงนี่แหละครับซึ่งจุดนี้แกเพิ่งรู้ว่าผู้คนยกให้บริเวณภูเขาที่ตรงนี้เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของประเทศและนั่นมันก็ทำให้แกเข้าใจว่าจิ้งจอกหักหลังเสือหมายถึงอะไรเสือในที่นี้คือประเทศเกาหลีมีรูปร่างเหมือนเสือตามหลักฮวงจุ้ยนะครับส่วนจิ้งจอกที่ว่าก็คือพระกีซูเนนี่แหละครับสรุปจิ้งจอกหักหลังเสือคือกีซูเนได้ฝังอะไรสักอย่างลงที่นี่ที่เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศคำถามคือฝังอะไรอาจารย์คิมเลยนึกถึงเรื่องโจรขุดหาสมบัติตามหลุมศพที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังแกก็เลยกลับมาที่วัดโพเพื่อหาคำตอบจนรู้ว่าโจรพวกนี้ไม่ได้ขุดหาสมบัติแต่ขุดหาหมุดเหล็กอะไรสักอย่างซึ่งข้างหลังภาพได้เขียนไว้ว่าดินแดนของเราสหายข้าที่จริงมันมีตำนานเรื่องหมุดที่ญี่ปุ่นมาฝังไว้ที่เกาหลีด้วยนะครับลองหาดูได้และถ้าใครจำได้หลวงพ่อเคยบอกว่าโจรพวกนี้ไม่สามารถขุดบริเวณหลุมศพนั้นได้เพราะการรักษาความปลอดภัยดีมากนั่นคือสาเหตุที่กีซุเนฝังปู่ประธานพักไว้ที่นั่นนะครับเพราะเขารู้ดีว่าจะไม่มีใครกล้ามายุ่งและสิ่งที่เขาซ่อนไว้จะไม่มีใครหาเจอก็คือใช้ปู่ประธานพักเป็นตัวบังหน้าพออาจารย์คิมรู้แบบนั้นเขาเลยสันนิษฐานว่าที่หลุมนั่นต้องมีหมุดเหล็กแน่ๆด้วยความสงสัยแกก็เลยมาขุดหาดูจนกระทั่งแกดันขุดเจอร่างของปีศาจไดเมียวก็คือหลังจากกลายเป็นลูกไฟมันก็ลอยกลับมานั่งข้อหม้ออยู่ใต้ดินนี่นะครับและสาเหตุที่มันกลับมาคือมันกลับมาปกป้องที่นี่ วาริมเคยบอกใช่ไหมว่ามันคือผู้สถิตและถ้าที่ตรงนั้นมันมีหมุดเหล็กอย่างที่คิดจริงเราก็แค่เอาหมุดนั่นไปทำลายปีศาจก็จะหายไปดีไม่ดีบงกิวอาจจะดีขึ้นและพื้นแผ่นดินก็จะพ้นจากคำสาปด้วยสัปเหร่อโจเลยถามว่าแล้วเราจะหาหมุดนั่นได้ยังไงถ้าไอ้ปีศาจยังอยู่ที่นั่นน่ะวาริมเลยบอกว่าเราสู้มันไม่ได้แต่ทวงเวลาได้นี่คะฉันพอมีแผน จากนั้นพวกวาริมเริ่มทำตามแผนซึ่งแผนที่ว่าคือวาริมจะใช้ปลาอายุล่อให้ไดเมียวไปหาที่ต้นไม้เก่าแก่แล้วเธอจะแกล้งเป็นเจ้าที่เพื่อถ่วงเวลาให้พวกอาจารย์หาหมุดให้เจอและถ้าหาเจอแล้วให้ใช้เลือดม้าเทใส่หมุดเลยนะคะ พอถึงเวลาไดเมียวมันก็ตื่นขึ้นมาเพราะได้กลิ่นปลาอายุ จากนั้นมันเดินกินปลาไปเรื่อยๆจนมาถึงต้นไม้เก่าแก่ วาริมที่แกล้งเป็นเจ้าที่เลยถามว่าท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ไดเมียวเลยบอกว่า ไอ้นักพรตจิ้งจอกมันพาข้ามา มันบอกว่าข้าต้องปกป้องที่นี่ <laughs> เพราะว่าข้าคือราชาแห่งสงคราม ใครถามเจ้าคะทางฝั่งพวกจานคิมตอนนี้เขาเริ่มขุดหาหมุดแล้วนะครับ แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอไม่รู้มันฝังอยู่ที่ไหน ทางด้านวาริมเองก็เริ่มแย่เพราะตอนนี้ไดเมียวมันจับได้แล้วว่าเธอเป็นมนุษย์ เจอต่อหน้าแบบนี้ขาสั่นสิครับวิ่งไม่ออก โชคดีคุณย่าที่อยู่ด้วยมาช่วยขวางวาริมเลยหนีไปได้ พอหนีมาก็เจอข่าวร้ายครับเพราะพวกอาจารย์คิมยังหาหมุดไม่เจอ ทางด้านไดเมียวเริ่มรำคาญคุณย่ามันก็เลยแปลงร่างเป็นลูกไฟแล้วบินกลับมาที่หลุม ทางฝั่งอาจารย์คิมที่เห็นก็ขาตายเหมือนกันนะครับหนีไม่ทัน ไดเมียวมันก็เลยจ้วงเอาตับอาจารย์คิมอย่างช้าๆ ทางด้านวาริมก็เลยเอาเลือดหมาสาดใส่ไดเมียวเพื่อช่วยอาจารย์คิม พออาจารย์คิมเห็นว่าหมวกไดเมียวเริ่มละลายเพราะโดนเลือดมันเลยทำให้เขารู้ว่า ไอ้ปีศาจไดเมียวนี่มันแพ้อะไร สักพักไดเมียวมันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาแล้วโจมตีพวกวาริม และนั่นมันทำให้วาริมเห็นภาพในอดีตของไดเมียวคนนี้ ย้อนกลับไปในอดีต หลังจากไดเมียวคนนี้ตาย กีซุเนะได้ฝังดาบไว้ในร่างของเขา ก็คือใช้ดาบแทนหมุดนะครับ และนี่คือสาเหตุที่อาจารย์ขุดหาหมุดไม่เจอเพราะมันอยู่ในร่างไดเมียว อีกทั้งกีซูเนะยังร่ายคาถาสัมภเวสีคืนชีพใส่ว่า เจ้าจงปกป้องพื้นที่ตรงนี้ซะ และถ้าใครบังอาจมาก่อกวน เจ้าจงฟื้นขึ้นมาแล้วฆ่ามันให้เรียบ ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ไดเมียวบินกลับมาปักหลักที่เดิมนะครับ ทางด้านอาจารย์คิมเห็นว่าสองคนกำลังแย่ เขาก็เลยใช้ท่อนไม้เสียบเท้าไดเมียว จึงทำให้ไดเมียวเปลี่ยนเป้ามาโจมตีอาจารย์คิม อาจารย์คิมเลยอธิบายในใจให้ฟังว่า ตามหลักฮวงจุ้ยธาตุทั้งสี่นั้น ไฟไม่ถูกกับน้ำและโลหะไม่ถูกกับไม้ สาเหตุที่โลหะทำอะไรเจ้านี่ไม่ได้นั่นก็เพราะ ตัวเจ้านี่คือโลหะและไฟ สิ่งเดียวที่จะฆ่ามันได้ก็คือ ไม้ที่เปียกน้ำ อธิบายในใจจบอาจารย์แกก็เลยใช้เลือดเคลือบไม้แล้วฟาดไดเมียว บอกเลยว่าเจอฟาดดอกแรกตัวเกือบขาดในเมื่อมันยังไม่ขาดมันต้องซ้ำล่ะครับ ลาก่อนนะ ไอ้เวร หลังจากทุกอย่างจบลง อาจารย์คิมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โชคดีที่แกปลอดภัย แถมฟื้นตัวได้ไวถ้าเทียบกับอายุ แน่นอนว่าบงเกียวกลับมาแข็งแรงทันทีนะครับ หลังจากกำจัดไดเมียวได้ และพอหลายวันผ่านไป ทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เจอมา ยังคงเป็นภาพตามหลอกหลอนอยู่ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ เจอเรื่องดีเรื่องร้ายปะปนกันไป สุดท้ายเราต้องรู้จักปล่อยวาง เพื่อใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน